พุทธสวัสดีครับผมอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกนะครับผู้คิดค้นศาสตร์แห่งไพ่พรหมยานครับวันนี้นะครับรายการสักการะจะพาคุณมาสักการะบูชาพระพรหมเอราวัณที่สี่แยกราชประสงค์นะครับเราจะมาสักการะบูชาและขอพรจากท่านอย่างไรให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองปังดังและมีความร่ำรวยเงินทองอุดมสมบูรณ์การกินการอยู่ดีวันนี้อย่าพลาดนะครับ จากที่เห็นนะครับคุณจะเห็นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะครับมาบูชากราบไหว้พระพรหมเอราวัณอย่างมากมายและเนืองแน่นนะครับต้องถามว่าความศักดิ์สิทธิ์และความมีเมตตาของท่านนั้นทำให้ทุกคนได้ประจักษ์นะครับว่าท่านเองมีบารมีในการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้คนอย่างสูงสุดนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปขอพรกับพระพรหมเอราวัณให้ถูกต้องและชีวิตคุณจะได้ดีขึ้นตามลำดับนะครับ วิธีการสักการะบูชาแนวทางของผมนะครับปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ได้ไหว้พระพรหมทั้งสี่หน้านะครับเพราะถ้าเกิดคุณเคยเห็นข้อมูลก็จะมีคนแนะนำว่าไหว้พระพรหมทั้งสี่หน้าแต่ส่วนตัวผมแล้วนะครับจะไหว้พระพรหมตรงจุดหน้าที่เป็นหน้าหลักของท่านนะครับเป็นหลักเลยนะครับในการถวายธูปเทียนดอกไม้หรือแม้แต่นะครับความตั้งใจอธิษฐานขอพรเนี่ยใบหน้าที่อยู่ตรงมุมเนี้ยนะครับสำคัญที่สุดนะครับและในวันนี้นะครับผมได้เอามวลสารของพระพรหมเอราวัณนะครับที่อยู่ในมือผมนะครับได้จัดสร้างขึ้นมาโดยช่างกรมศิลปากรกรมศิลป์หมู่นะฮะช่างพิทักษ์เฉลิมเล่าได้มอบไว้ให้ครับวันนี้เรามาอธิษฐานขอพรกับท่านด้วยกันครับ ถามว่าทำไมผมถึงบูชาพระพรหมเอราวัณนะครับเพราะท่านเองเนี่ยมีลาภมากครับบูชาแล้วนะครับก็จะเกิดความคล่องตัวในเรื่องการเงินการทองที่หมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดสายไม่ขาดมือเพราะโดยส่วนตัวแล้วก็ต้องบอกคุณว่าพระพรหมนั้นนะครับมีทั้งหมด16ชั้นแต่ท่านท้าวมหาพรหมหรือท้าวสัมบดีพรหมนั้นท่านเป็นหัวหน้าผู้ปกครองแห่งพรหมและบารมีท่านเองก็สูงกว่าเทพอีก6ชั้นนะครับนั่นก็หมายความว่าการที่เราขอพรจากท้าวมหาพรหมเนี่ยซึ่งเป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยก็จะทำให้ดวงของเราเนี่ยพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เคล็ดลับการขอพรอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าคุณประสบความสำเร็จแล้วผมนะครับจะมาถวายนางรำนะครับตามกำลังปัจจัยทรัพย์ที่มีอยู่แต่เลขที่ผมทำนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะถวายนางรำเนี่ย4องค์เป็นตัวแทนของการบูชานะครับหรือทำให้ตัวเองเนี่ยโชคดีทั้ง4ทิศนะครับการกินการอยู่การเงินการทองเดี๋ยวเราจะมาถวายนางรำร่วมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเทคนิคการไหว้พระพรหมเอราวัณนะครับเพื่อให้คุณนั้นประสบความสำเร็จและสมหวังตามที่คุณขอพรมาทุกประการนะครับผมจะแนะนำว่า1นะครับส่วนตัวแล้วผมก็จะหาดอกไม้ธูปเทียนที่สวยงามนะครับมาจากที่บ้านเองนะครับโดยเฉพาะพวงมาลัยดอกมะลินะครับหรือพวงมาลัยสีขาวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากและไหว้จุดที่ด้านหน้าเป็นจุดสำคัญที่สุดนะครับตอนที่ไหว้นั้นขอให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพรจากพระพรหมเอราวัณด้วยความที่มุ่งมั่นก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์เมื่อขอพรแล้วนะครับปรารถนาสิ่งใดนะครับแนะนำว่าถ้ามีโอกาสนะครับมาลองถวายนางรำนะครับเมื่อพรนั้นนะครับประสบความสำเร็จแล้วนะครับหรือจะถวายก่อนแล้วขอพรอีกครั้งหนึ่งเมื่อสำเร็จแล้วจะกลับมาถวายแล้วไหว้ท่านอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหายนะครับฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะครับก็ขอให้มาไหว้และสักการะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับขอให้มีความสุขความเจริญและขอให้พระพรหมนะครับอวยพรให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิตนะครับทั้งการเงินการงานและก็สิ่งใดที่ไม่เกินวิสัยก็ขอให้ได้สิ่งนั้นโดยฉับพลันทันทีและวันนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปครับพุทธสวัสดีครับ ความเคารพและความศรัทธาที่ส่วนตัวผมเนี่ยมีความเคารพและบูชาท่านท้าวมหาพรหมตลอดระยะเวลากว่า 25 ปีนะครับก็เรียกว่าครึ่งชีวิตเลยทีเดียวปัจจัยที่ทำให้ผมมีความเคารพและเชื่อมั่นท่านเนี่ยเพราะว่าได้เกิดปาฏิหาริย์อะไรหลาย ๆ อย่างกับชีวิตผมค่อนข้างมากนะครับย้อนกลับไปในปี 2549 เนี่ยก็มีข่าวใหญ่นะครับมีการนะครับทุบนะฮะคนที่มีสติไม่ดีเนี่ยเข้าไปทุบนะครับทำลายพระพรหมเอราวัณนะครับที่สี่แยกราชประสงค์นะครับโดยไม่รู้สาเหตุทำให้องค์พระพรหมนั้นนะครับถูกทุบและเสียหายตั้งแต่บริเวณใบหน้าและลำตัวนะครับเสียหายทั้งองค์นะครับหลังจากวันที่มีการทุบท่านท้าวมหาพรหมเนี่ยนะครับตกกลางคืนนั้นนะครับปรากฏว่าพี่พิทักษ์เองเนี่ยก็เข้ามาปรึกษาหารืออยากจะเป็นคนที่ได้รับเสนอชื่อเนี่ยให้เป็นผู้บูรณะนะครับพระพรหมเอราวัณนะครับทำยังไงดีนะครับก็มาปรึกษาในคืนนั้นนะครับผมก็เลยบอกพี่พิทักษ์ว่าพี่พิทักษ์ผมได้กำหนดจิตแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าท่านท้าวมหาพรหมเนี่ยอนุญาตให้พี่พิทักษ์เนี่ยเป็นคนปั้นพระพรหมเอราวัณนะแต่ว่าพี่พิทักษ์มีเงื่อนไขอยู่3ประการคือ 1ระหว่างที่ทำพระพรหมเอราวัณเนี่ยพี่พิทักษ์จะต้องถือศีล8 2จะต้องกินมังสวิรัติหรือถ้าเป็นไปได้ก็เป็นการกินแบบผักผลไม้และกินเจแบบบริสุทธิ์3นะครับก็ขอให้พี่พิทักษ์เนี่ยตั้งใจนะครับตั้งใจรักษาศีล8นะฮะเป็นสรณะนะครับถ้าทำ3ข้อนี้ได้นะครับการได้เสนอชื่อและการได้ปั้นพระพรหมเนี่ยก็จะเป็นความสำเร็จตามที่ใจปรารถนาปรากฏว่านะครับเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับก็ได้ทราบข่าวจากพี่พิทักษ์ว่าได้รับแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในประติมากรที่ทำหน้าที่ในการบูรณะท่านท้าวมหาพรหมเอราวัณก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากนะครับปรากฏว่าวันนั้นเป็นเรื่องแปลกครับพอสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วเนี่ยผมกลับเห็นพระพรหมเอราวัณเนี่ยนะครับหรือพระพรหมที่ เป็นรูปวาดเนี่ยใหญ่ๆนะฮะแต่ว่าโดยลักษณะที่มองเห็นเนี่ยก็จะเป็นพระพรหมที่นั่งอยู่เต็มท้องฟ้าลอยอยู่เต็มท้องฟ้าองค์ใหญ่มากนะครับเป็นเรื่องที่อัศจรรย์สำหรับชีวิตผมนะเพราะผมก็คิดว่าส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าเวลาเห็นอะไรพวกนี้ก็จะถือว่าเป็นอุปทานก่อนไม่ค่อยได้เชื่อเท่าไหร่นะครับก็จะพยายามมีเหตุมีผลในการสิ่งที่มองเห็นอยู่เสมอณนาทีนั้นจิตนะครับก็มีการได้รับคำสั่งว่าให้รีบอาบน้ำแต่งตัวและไปหานะครับรูปหล่อของพระพรหม5นิ้วที่วัดแก้วแจ่มฟ้าที่สี่แยกสี่พระยานะจะมีอยู่เหลืออยู่องค์หนึ่งให้ไปเอาและเตรียมตัวเอาไปเข้าพิธีบวงสรวงตอนบ่ายอันนี้คือเมื่อเห็นภาพแล้วก็เกิดจิตก็เกิดรับรู้นะครับว่าท่านมาสั่งให้ทำแบบนี้ท่านบอกว่าให้ไปหารูปหล่อพระพรหมที่ปิดทองขนาดประมาณ5นิ้วจะมีอยู่ที่วัดแก้วแจ่มฟ้าอยู่องค์เดียวเท่านั้นให้ไปบูชาซะจากนั้นให้รีบนะครับไปนะครับเข้าพิธีบวงสรวงท้าวมหาพรหมจะเป็นไปได้ยังไงเพราะผมเองผมก็ไม่ได้รู้จักพี่พิทักษ์ใช่แต่ว่าไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับ คุณเชื่อไหมว่าเหตุบังเอิญซ้อนบังเอิญคือพี่พิทักษ์โทรเข้ามาบอกว่า น้องตอนบ่ายนะเขาจะมีบวงสรวงกันที่นะครับสำนักช่าง10หมู่กรมศิลปากรที่ศาลายาน้องรีบมาเลยนะครับมาเข้าพิธีบวงสรวงกับพี่นะครับผมก็ตื่นเต้นมากเลยครับแล้วก็รีบโทรหาเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยพาไปบูชานะครับพระพรหมที่วัดแก้วแจ่มฟ้าคุณเชื่อไหมว่าพอไปถึงวัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเหลือองค์ปิดทองที่เป็นพระพรหมเอราวัณเนี่ยองค์เดียวเท่านั้นและขนาด5นิ้วเป๊ะเลยนะฮะแต่สิ่งที่มันเหลือเชื่ออีกอย่างหนึ่งคือตอนที่ท่านบอกให้เราไปบูชาพระพรหมที่วัดแก้วแจ่มฟ้าเนี่ยเพื่อไปเข้าพิธีบวงสรวงเนี่ยท่านก็ยังกำชับและสั่งเราว่ากลับจากพิธีบวงสรวงแล้วเนี่ยให้เธอไปเอาจักษุส่วนที่เป็นดวงตาของฉันกลับมาด้วยรวมถึงชิ้นส่วนของท่านที่ถูกทุบกลับมาด้วยเราก็นั่งคิดเฮ้ยคงจะอุปทานไปแล้วนะฮะมันก็อยู่ในขั้นตอนของข้าราชการทั้งหมดนะครับปรากฏว่านะครับคืนวันนั้นหลังจากบวงสรวงเสร็จเนี่ยผมก็เข้าพิธีบวงสรวงแล้วก็ได้อัญเชิญพระพรหมเอราวัณกลับแล้วก็นำธงชัยที่เขาปักในประลัมพิธีน่ะกลับมาด้วยประมาณนัก 3-4 อันนะครับตกกลางคืนครับพี่พิทักษ์เองนะครับก็มาหาอีกแล้วเพราะบ้านเราอยู่ใกล้กันที่สำคัญคือพี่พิทักษ์เนี่ยห่อพานมานะครับพานใหญ่มากนะครับแล้วก็ห่อด้วยผ้าขาวนะฮะบนพานนะครับผมก็ถามว่าอะไร เขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนของปูนปลาสเตอร์ที่ถูกกระเทาะออกมาที่เขาจะต้องเวลาที่จะซ่อมแซมเนี่ยจะต้องกระเทาะส่วนที่มันเปื่อยนะครับเนื่องจากว่าพระพรหมเอราวัณเนี่ยถ้าใครไม่รู้เนี่ยองค์ของท่านเนี่ยทำด้วยปูนปลาสเตอร์นะแล้วก็ปิดทองไม่ใช่เป็นโลหะฉะนั้น50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าชิ้นส่วนของท่านเนี่ยเมื่อโดนน้ำโดนฝนเนี่ยก็มีการเปื่อยและชำรุดโดยเฉพาะบริเวณที่ถูกทุบเนี่ยก็กลายเป็นผงนะครับพี่พิทักษ์ก็เลยเก็บรวบรวมผงที่เป็นพระพรหมเอราวัณเนี่ยมาให้ผมเนี่ยประมาณพานหนึ่งโดยห่อผ้าสีขาวมาคุณเชื่อไหมว่าพอเปิดพานออกมาดูเนี่ยนะครับส่วนที่ได้เนี่ยเป็นส่วนจักษุขององค์พระพรหมเอราวัณที่ถูกทุบนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยประมาณพานหนึ่งเต็มๆซึ่งเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะใครที่ไม่เจอเรื่องพวกนี้กับตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่า อาจจะมองว่าเป็นเรื่องงมงายไร้สาระหรือเรื่องบังเอิญแต่ส่วนตัวผมแล้วเมื่อมาสัมผัสรับรู้อะไรบางอย่างเรื่องพวกนี้แล้วพอมันมีเหตุและผลในการพิจารณาแล้วก็มีเครื่องยืนยันเนี่ยมันทำให้ผมเกิดความเคารพพระพรหมเอราวัณมากขึ้นเป็นทวีคูณ ในวันที่พระพรหมเอราวัณถูกทุบนะครับแล้วก็ศิลปินนะครับ ช่างยุทธกิจนะครับประสงค์ผลนะครับได้วาดขึ้นมานะครับถือว่าเป็นตาโลโก้และสัญลักษณ์ของสถาบันพรหมยานและหนังสือพรหมยานพยากรณ์มาตลอดต่อเนื่องกว่า 16 ปี วันนี้นะครับใครที่จะชมรายการสักการะนะครับผมจะแจกนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับผู้ชมรายการนะครับติดตามรายละเอียดการชิงรางวัลนี้นะครับได้ที่รายการสักการะนะครับ